ด้วยนะ หม่าล่ามีน้ำมีแห้งอร่อยนี่ อะไรอ่านไม่ทันนะ Hi from Mexico. Hi guy. What you have for breakfast? Just coffee. Ice latte coffee. มีแต่ inter fan อะใช่ กำลังหาอะไรดูตอนอีทข้าว <laughs> เห็นหน้าพี่เป็นกับข้าวเหรอ หืม เห็นอุ้มเป็นกับข้าวเหรอ เบลคิดถึงลูกคุณหนูปะคิดถึงที่สุด ที่สุด I miss you guys so so much. เห็นหน้าพี่เหรออิ่มถ้าแล้วทำไมพี่ส่องกระจกมองหน้าตัวเองแล้วพี่ไม่อิ่มทิพย์บ้างวะพี่กินแซ่บเกินอ่ะอุ้มกินแซ่บมากอะตอนเนี้ย งง เมน <laughs> เมนมีแต่ inter fan Oh, I have a lot of fans from South Africa เหรอเนี่ย Can 7 years old drink coffee? I think can. Why not? พิมพ์จนเจ็บนิ้ว โอ้ ขนาดนั้นเลยบอ ใช้ฟิล์มกันรอยรุ่นขรุขระเหรอคะ <laughs> คนไทย Where's my Thai fans? <coughs> พี่อุ้มมี plan จะไปออกกำลังกายไหม มีสิ ที่จริงพี่ก็ออกอยู่ เพราะว่าจะเป็นหมูที่แข็งแรง คนไทยอยู่ไหม คนไทยอยู่นี่จ้าอะ ถามเองตอบเอง รอยยิ้มคือภาษาที่สวยสุดเคฟ พี่คนสวยกินอะไรยังกิน coffee ไป ถามไปร้อยฮะ ใจเย็นสิ เรามีกันอยู่แค่นี้ ใจเย็น โอ้โห ซอยเล่นไฟมาก หนูไล่ครูออกไป เฮ้ย โกหก ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ ทุกคนกดหม่าล่าไปกินปะ ไม่ล้อเล่นนี่พูดจริง ลองกดไปสิ อร่อยเหลือเกิน วันเกิดจะได้เจอกันไหม ได้เจอสิ น้องเปิดรับงานซีรีส์ GL ไหม คือยังไงอ่ะ แว่นของอะไรแขกของอุ้ม แว่นของอุ้ม What the sound in background น้ำบอมเบย์อะน้ำพุ เอ้ยไผ่หลิว คิดถึง คิดถึงเหมือนกันไผ่หลิวเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างคะน้องไผ่ พี่ไผ่มา ไผ่หลิวอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่ไทยปะ คือไม่รู้อ่ะ บินเป็นนกเลยอ่ะ สบายดีเกินไป <laughs> พี่ก็สบายดีเกิน ตอนนี้คือแบบ พี่แบบหนุบหนับมากอ่ะ นุกนิบเป็นโมจิ <laughs> ไว้เจอกันได้เลย <laughs> คือพี่หนุบหนับมากอะตอนเนี้ย ให้ตายเหอะ พี่กินเยอะมากอะแก ทำไงดี <laughs> นี่ขนาดแบบพี่ไปฉีดสลายแก้มมาแล้วนะ คือก่อนหน้าเนี้ย ตอนที่ พี่เพิ่งประกวดเสร็จใหม่ๆใช่ป่ะ แล้วแบบทุกคนแบบ เฮ้ย ตอนนั้น ยุคเกาหลีมันรุ่งเรือง มันต้องแบบหน้าเต็มๆก็ไปฉีดแก้มมา พอทีเนี้ย มันแบบ มันย้อยไว้หน้าพี่แบบไม่รับฟิลเลอร์ พี่ก็เลยแบบ ไปฉีดสลายมาใช่ป่ะ แล้วตอนเนี้ย แก้มพี่เต็ม <laughs> ให้ตายเถอะ งงมาก อีทมารุว่ายิ่งกว่า ดูสิ จนรักยิ้มมันขึ้นง่ายขนาดนี้เลยอะ ให้ตายเถอะ ชอบค่ะ เขาเรียกแบบ baby fat เรายังเป็นเด็กสาว แกพี่จะอายุ30แล้ว ตอนนี้ เด็กสาวอายุจะ29แล้ว อีกแค่ เดือนกว่าๆหน่อยอะ กดตะกร้ากันเร็วหมาล่าไผ่หลิวกินยัง ไผ่หลิวยังอยู่ไอ้นี่ปะเนี่ย อยู่กทปะเนี่ย กทมหรือเปล่า หมาล่านะ กำลังจะเลข3ยังไม่แก่ตื่นเต้นคอลลาเจนเราจะไม่ผลิตหรอพี่อุ้มเฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น อย่าพูดอย่างนั้น คอลลาเจนเราถ้ามันร่างกายเราไม่ผลิตเราก็จะเติม ช่างมันไผ่หลิว ช่างมัน ไม่ต้องผลิตก็ได้ ฉันเติมเข้าไปเอง <laughs> ทุกปัญหามีทางออก Your smile is everything. Hi. So cute. หนูจะไปสักอะไรนะ ดอกทิวลิปแทนตัวพี่อุ้มนะ จริงเหรอ เอามาอวดด้วยนะ พี่ก็อยากสักอีกแต่พี่ไม่รู้จะสักอะไรแล้ว อีกแต่พี่ไม่รู้จะสักอะไรแล้ว พี่จะกลายเป็นพี่เก่งลายพราง พี่จะไปสักตรงนี้ <laughs> ล้อเล่น คนดู คิดถึงนะคะ อุ้ม can you speak English ค่ะ Yeah, I can speak English. ทุกคนกดทักทายได้นะ ชวนคุยด้วย อย่าปล่อยให้เราคุยคนเดียว อย่าปล่อยเราคุยคนเดียว อยู่ทั้งวันไม่เคยลาออกมาดู หูลาออกเลยเหรอ ไปสักตรงนั้นแม่เองตีนะคะ <laughs> ใช่ นี่เลยจากตรงนี้สองข้าง อุ๊ย ขนร่วง ตรงนี้เลย เหนือคิ้วยังมีคิ้ว เอาเลยไหมตรงนี้ จะให้บังกดไหม อุ๊ย ได้ค่ะ กดได้เลยนะคะ จริงดิ จริง เพราะเราจะเหนือคิ้วยังมีคิ้ว ตรงนี้ ทำเลิศเลิศ คนไทยอยู่นี่ อย่าทำ เอ้า เท่ออก เอาเลยครับ ขอบคุณนะคะสำหรับการห้ามปรามที่ดี สักคิ้วยักษ์ นี่จะสักแบบยางโอ่ง เป็นยางอุ้ม อย่าเที่ยวเอาไปตัดต่อรูปกันนะคะ หยุดเลย หยุดพูดเล่นๆ <laughs> คุณอาบน้ำแล้วหรือยัง อาบแล้วค่ะ ดูสิ ใครล่ะที่ตื่นมาจะ เป็นลุคแบบนี้ <laughs> อุ้มวัดดาวไหม ก็วัดได้อ่ะ เอาดิ ลองหน่อยว่า <laughs> ลองสักเป็นหน้าม้าไหมโอ้แต่ละคน เป็นยังไงกันวะเนี่ย จะให้สักหน้าม้าแล้วกูท้อเลย ให้ตัดหน้าม้ายังพอทนให้สักหน้าม้ากูพอเลยจังหวะนี้ เบฟผ่อนรถไหวอยู่นะจะช่วยเหรอคะ <laughs> คือทุกคนสามารถช่วยหนูผ่อนรถได้เลยนะ รู้ยัง คือทุกคนสามารถผ่อนรถให้หนูต่อได้นะเดี๋ยวหนูส่งใบแจ้งหนี้ไปให้ทุกคน ตอนนี้700กว่าคนเกือบ800เดี๋ยวส่งไปนะคะส่งที่อยู่ทิ้งไว้ด้วยนะ นะคะโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวหนูจะทำการส่งใบแจ้งหนี้ไปให้ทุกคนนะคะ <laughs> แม่ขับโตโยต้า โอเค หนูว่าหนูจะขาย BM ไปซื้อคูโบต้าละ ไม่เอาซื้อ10ล้อดีกว่า หนูอยากซื้อ10ล้ออะ ซื้อ10ล้อให้ตาเชิดดีปะ ซื้อทำไมเนี่ย หนูยังขับเวฟร้อยอยู่เลย พี่อะจักรยานพี่ยังไม่มีตังค์ซื้อเลยอะน้องเอ้ย แพงกว่าเดิมอีกจริง Miss you I miss you too หยดมากเกินไป อะไรหยดอะ อะไรหยดมากเกินไป Love you คิดถึงคิดถึงเหมือนกันค่ะ หนูจะไปซื้อจักรยาน LA หนูจะขาย BM ไปซื้อจักรยาน LA เท่ป่ะ ทุกคนว่าเท่ไหมครับ นี่ แม่ทำงานหาเงินซื้อแบบ อยากเป็นเมียค่ะ <gasps> คิดถึงจนไม่อยากเรียนเลยเหรอ จริงเหรอ อะจริงเหรอ อะไรกันเนี่ย เอ้ยแอบหิวนิดหน่อยอ่ะ ไม่รู้กินอะไร ไม่รู้กินอะไรดี กี่โมงแล้วเนี่ย กดแล้วหมาล่า inter fan เยอะสู้ไม่ไหวลองสู้ดู I like your home. I like my home too. โอ้โห จังหวะยกโคนกระบังหน้างงอ่ะ โอ้โห จังหวะโยก บ่ายจะบ่ายสองแล้วเหรอ ต้องหาอะไรกินแล้วไหม พวก inter fan มันเก่งจังวะ <laughs> ตื่นมาก็สวยเลยดี นั่นดิ นั่นน่ะสิ หนูหิวหม่าล่าแล้วต้องกดไปกินนะคะ กดไปแล้วกินด้วย ขอแก้มเยอะกว่านี้ค่ะ ขอร้องทุกคนเลิกฉีดยาค่ะ เพราะนอกเหนือจากน้ำหนักที่ขึ้นดิฉันห่างหายจากการ ทำไฮฟูทำการทำหน้ามาสักพักละ เดี๋ยวต้องไปทำหน่อย กินอะไรดีอะคิดก่อน หิวแล้ว หิวแล้วเนี่ย กินอะไรดีวะ ดูสิ กรามก็ออก เห็นไหม ต้องไปฉีดหน้าแล้ว ไข่เจียวไหมพี่ ไม่เอาอ่ะ ไข่เจียวง่ายเกิน กินไข่ต้มดีกว่า บายบาย โอ้ยไปหาอะไรกินแล้ว ทุกคน ไปหาอะไรกินแล้วนะคะ อย่าเพิ่งลงนะ เอ้าทำไมทำงั้น คุณเซ ฉันรู้นะคะว่าคุณอะ ฉันรู้นะคะ ดูทำทรง ไปแล้วหิวข้าวอะหาข้าวกินก่อน โอ้ยหาข้าวกินก่อน ทุกคน ไปแล้วนะคะ หิวข้าวแล้วนี่นะ เซไหนเซนั่นแหละค่ะ ไปแล้วนะ ทุกคนอย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะจ๊ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย คิดถึงนะคะ โคตรจะเหมียวอ่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย